ด่วนที่สุด ในหลวงโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษทักษิณเหลือจำคุกหนึ่งปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า อดีตนายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตร ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษแล้ว รักษาการรองนายกรัฐมนตรีวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีรายนี้ ไม่ขอตอบว่าอดีตนายกยื่นขอด้วยตัวเอง หรือใครเป็นผู้ดำเนินการให้ แต่กล่าวเพียงว่าเป็นการยื่นขอดังกล่าวมาถึงมือของตนแล้ว ล่าสุดเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชหัตถเลขา พระราชทานอภัยลดโทษ ความว่าตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษว่า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาจำนวน สาม คดี คดีที่หนึ่ง ความผิดต่อหน้าที่ราชการ กำหนดโทษจำคุก สาม ปีคดีที่สอง ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การ หรือหน่วยงานของรัฐ กำหนดโทษจำคุก สอง ปี ซึ่งคดีที่หนึ่งกับคดีที่สอง นับโทษซ้อนกัน รวมกำหนดโทษจำคุก สาม ปี และคดีที่สาม ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคล และประโยชน์ส่วนรวม กำหนดโทษจำคุก ห้า ปีรวมกำหนดโทษจำคุก แปด ปี รับโทษมาแล้ว สิบ วัน เหลือโทษจำคุก เจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบ วัน อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าว ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด จึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพ เจ็บป่วย ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้นซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว จึงพระราชทาน พระมหากรุณา อภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตร เหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือ และทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ สังคมและประชาชนสืบไป